สวัสดีครับ สาระดีๆ เกม Ragnarok Online เจอกันได้ที่ช่อง DargyRagnarok นะครับ Mage น้อยก่อนจะเติบโตไปเป็นจอมเวท Wizard เริ่มมาอัพ skill Fire Wall เลเวลสิบก่อนเลย เป็น skill เอาตัวรอดและโจมตีไปพร้อมกัน สอง อัพ skill Frost Diver เป็น skill ทางผ่านไปยัง Storm Gust ของ Wizard สาม อัพ Thunderstorm เลเวลหนึ่งเป็น skill ทางผ่านไปยัง skill Lord of Venom ของ Wizard และสุดท้ายคือ Stone Curse เลเวลหนึ่งเป็นทางผ่านไปยัง skill Quagmire ของ Wizard เกือบลืม Napalm Beam อีกหนึ่งเลเวลเป็นทางผ่านไปยังจูปิเตอร์ซึ่งเป็นทางผ่านไปสู่ Storm Gust อีกทีหนึ่ง ใช้ไปแล้ว สามสิบสาม point เหลือ สิบหก ที่เหลือจะอัพอะไรก็แล้วแต่ Status อัพดินยาวเลยตอนเป็น Mage Fire Wall skill ตั้งกำแพงไฟและ skill หากินของ Mage ที่เลเวลสิบ จะทน monster ได้ทั้งหมด สิบสี่ ฮิตและอยู่นาน สิบสี่ วิ โดยในฉากหนึ่งจะตั้งได้สูงสุดแค่สามกำแพงไฟเท่านั้น และไม่สามารถตั้งรองเท้า monster ได้ต้องตั้งดักหน้าเท่านั้น skill ตระกูล Bolt ของ Mage มีอยู่สาม skill เอาไว้โจมตีเป้าหมายเดียว หนึ่ง Fire Bolt เอาไว้โจมตีธาตุดิน สอง Lightning Bolt เอาไว้โจมตีธาตุน้ำ สาม Cold Bolt เอาไว้โจมตีธาตุไฟ โดยปกติแล้ว skill พวกนี้จะอัพแค่ทางผ่าน เพราะตอนเป็น Wizard ไม่ได้ใช้เลย Zone Strike skill ไล่ปุ๊บออกปั๊บ ที่เลเวลสิบจะไล่ออกไปห้าลูก ด้วยความแรงแต่ละลูกจะเท่ากับ เอ็ม เอ ที เค ของ Mage เอง แล้วถ้าใช้โจมตีไหวปีดิจะแรงขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Saving Wall skill ป้องกันกายภาพระยะไกลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ปู gemstone หนึ่งก้อน โดยมีเงื่อนไขที่ว่าป้องกันได้ สิบเอ็ด ครั้ง หรือป้องกันได้ สามพัน damage หรือ อยู่ ห้าสิบ วินาทีเล่นเข้าเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่ง skill นี้จะหายไป แต่เอาจริงๆนะ ไม่เคยเห็นมีใครใช้ skill นี้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า skill โจมตีกลุ่มของ Mage มีอยู่สอง skill คือ Fireball กับ Thunderbolt skill Fireball ยังไงก็ต้องอัพเลเวลห้าเป็นทางผ่านไปยัง skill Fire Wall ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ไล่ไว นิยมใช้ยิงไข่มดในช่วงต้นเกม เพราะมันจะเกิดเป็นกลุ่มๆ skill Thunderstorm ถูกบังคับให้อัพเลเวลหนึ่งเป็น skill ทางผ่านไปยัง Storm Gust ของ Wizard เอาจริงๆนะ ไม่เคยเห็นมีใครใช้เลย มีไว้ทำไมเนี่ย skill หยุดเป้าหมายของ Mage มีสอง skill คือ Frost Diver และ Stone Curse Frost Diver เป็น skill แช่แข็งหนึ่งเป้าหมาย นิยมใช้เป็น combo กับ skill Jupiter Thunder ของ Wizard เป็น skill ที่ไม่แรงเท่าไหร่ แต่ใช้เวลาไล่แป๊บเดียว ที่เลเวลสิบมีโอกาสแช่แข็งเป้าหมายสูงถึง หกสิบห้ เปอร์เซ็นต์ นิยมใช้ใน พี วี พี มาก เก็บเลเวลแทบไม่มีคนใช้ใน Guild War เขาก็ใช้ Storm Gust กัน Stone Curse ก็จะคล้ายกับ Frost Diver แต่จะสาปเป็นหินแทน เมื่อสาปเป็นหินจะกลายเป็นธาตุดินเลเวลหนึ่งและ Defense และ M Defense จะลดลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่แทบไม่มีคนเล่นเลย เพราะว่ามันเปลือง Red Gemstone หนึ่งก้อน ที่หนักคือเป็นสกิลระยะไกลสองช่อง และไม่สร้างความเสียหายด้วย Mage ที่จะโตไปเป็น Sage สาย auto skill คือ Sage ที่เอาหนังสือมาตีกระบาลหัว monster รัวๆ แล้วร่ายเวทออกมาเองอัตโนมัติ และขณะร่ายเวทสามารถเดินได้ด้วย เป็นสายที่เล่นเอามันเอาสะใจ แต่ไม่มีบทบาทใน Guild War พี วี พี คงไม่มีใครเอาหนังสือวิ่งไปไล่ตีคนอื่นหรอกมั้ง เข้าสวนหน้าอยู่เลย ตอนเป็น Mage อัพ Int ให้ใช้เวทแรงระดับหนึ่งเพื่อเก็บเลเวลประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ หน่วย จากนั้นอัพ เอ ที ยาวๆเลย พอเปลี่ยนเป็น Sage ได้ตีไวๆ เวทได้ออกรัวๆ ลง Dex สักหน่อยได้ตีไม่ miss สกิลจำเป็นอัพอย่างที่เห็นแปลกแต่จริง เพราะสกิล auto cast ของ Sage ไล่ได้แค่เวททุกโบเลเวลสาม Soul Strike เลเวลสาม Napalm Beat เลเวลสาม Fireball เลเวลสอง Frost Diver เลเวลหนึ่งใช้ point ไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด ในช่วงต้นของการเป็น Mage อาจลง Firewall เลเวลสิบจะได้ง่ายในการเก็บเลเวลหรือจะลงโบ ไหนให้เต็มสิบก็ได้ตามใจเลย buff ของ Soul Linker ทำให้ Sage กลายเป็นเสือติดปีกเพราะจะ auto cast สกิล Bolt จากเลเวลสามเป็นเลเวลสิบดังนั้นถ้ามี Soul Linker ตอนเป็น Mage อัพสกิล Bolt ทั้งสามเป็นสิบ Mage ที่อนาคตจะเป็น Sage สาย Guild War พี วี พี เป็นสายประหลาดที่เก็บเลเวลอย่างยากลำบาก แต่โตไปจะเป็นหน่วยต่อต้านปีศาจ status อัพ Int นำก่อนไม่เกิน ห้าสิบ ที่เหลือลง Vit เอช พี ได้เยอะๆถึกๆ แล้วลง Dex ไล่เวทไวหน่อยประหลาดไหมล่ะ อัพสกิล Bolt อย่างละหนึ่ง แล้วก็ Stone Curse อีกหนึ่งเป็นทางผ่านสกิลเปลี่ยนธาตุอาวุธของ Sage ที่เหลืออัพอะไรก็ได้แล้วแต่ให้เก็บเลเวลผ่าน Mage ไปให้ได้ มีสกิลกวนที่มักอัพคือสายสาบหิน Stone Curse แต่เอาเข้าจริงมันใช้ยากเพราะเป็นสกิลระยะใกล้สองช่อง ขอบคุณที่อดทนดูกันจนจบ กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่มีคลิปดีๆ แบบนี้อีกเยอะเลย